อาจารย์ครับขออนุญาต ให้ความสำคัญของภาษาไทยนิดหนึ่งในวันนี้ว่าวันภาษาไทยภาษาไทยสำคัญอย่างไรครับผม
ภาษาไทยค่ะมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นภาษาประจำชาติไทยมาตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบันนะคะ ภาษาไทยนั้นแสดงถึงคุณค่าที่ชาติของเรานะคะ เป็นภาษาที่ประจำชาติแล้วเราก็มีความภาคภูมิใจค่ะ สามารถที่จะนำภาษาไทยไปใช้ประโยชน์ได้อย่างยิ่งนะคะ คิดว่าพวกเราทุกคนนะคะควรจะช่วยกันอนุรักษ์ แล้วก็ดำรงความเป็นไทย โดยช่วยกันรักษาภาษาไทยของเรานะคะ ให้ยังคงเป็นภาษาไทยที่มีคุณค่า แล้วก็เป็นวัฒนธรรมประจำชาติเรา เป็นเอกลักษณ์ที่ควรภาคภูมิใจอย่างยิ่งค่ะ
ครับผมอาจารย์ครับในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นโลกของอินเทอร์เน็ตโลกของดิจิตอลเนี่ยเราจะตระหนักให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยให้ความสำคัญกับภาษาไทยได้อย่างไรครับผม
ในปัจจุบันนี้นะคะภาษาไทยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปมากนะคะ แล้วก็ในยุคปัจจุบันนี้ก็มีคนใช้ภาษาไทยที่เพี้ยนไปบ้าง แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เราคงต้องคำนึงถึงว่าเราจะใช้ภาษาไทยในวาระใดโอกาสใดสถานที่ใด ให้คำนึงถึงกาลเทศะและบุคคล คือเราจะใช้ภาษาไทยนั้น ถ้าใช้ถูกต้องตามโอกาสสถานที่และบุคคล ก็จะทำให้ภาษาไทยของเรายังคงดำรงความเป็นไทยได้อย่างเดิมค่ะ
ครับผมพูดถึงภาษาไทยมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการอ่านอาจารย์คิดว่าเด็กเยาวชนควรจะอ่านหนังสือไหมการอ่านสำคัญอย่างไรครับ
การอ่านนี้มีความสำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าการอ่านทำให้เราได้ตระหนักเห็นคุณค่า แล้วก็เห็นลักษณะของภาษาไทยมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเยาวชนของเรานะคะ ขอให้รักการอ่าน แล้วก็อ่านหนังสือให้มากๆนะคะ การอ่านหนังสือมากๆเนี่ยทำให้เราเพิ่มพูนความรู้ และทำให้เราสามารถดำรงความเป็นภาษาไทยของเราไว้ได้ตลอดไปค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ